ระหว่าง ช่องนี้นะคะ วันนี้เวียงจันทร์ มี99เสริมคันหนึ่งนะคะ ทักทายกันมาได้นะคะใครดูอยู่ สวัสดีนะคะ วันนี้พี่อ้อไลฟ์ใน2ช่องทางนะคะช่องแดงด้วยนะ ก็ วันนี้คนเยอะมาก รถเวียงจันทร์ก็ยังเสริมนะคะ ผู้โดยสารเยอะ ตอนนี้ก็ ทุ่มครึ่งแล้วนะผู้โดยสารก็ยังเยอะ แสดงว่าข้างในอ่ะคนเยอะเลยที่ชานชาลาก็เยอะมากเลยนะคะชานชาลา2ที่เยอะมากนะคะ ทักทายกันมาได้นะคะทักทายกันมาได้เลยนะคะ ศาสนีโทรมาปฏิเสธไปก่อนได้ไหม ค่าทีวีจ่ายมาแล้วโอเคค่ะ ทักทายกันมาได้นะคะทักทายมาได้นะคะใครที่ดูอยู่นะคะ ดูอยู่ทักกันมาได้เลยนะคะเรามาให้ดูบรรยากาศที่หมอชิตนะคะ พอเสร็จงานแล้วพี่อ้อก็ มาถ่ายบรรยากาศที่หมอชิตให้เพื่อนๆดูนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ระหว่างชานชาลา1กับชานชาลา2นะคะ ใครเคยมาหมอชิตหรือใครเคยเดินทางมาไหมคะไม่รู้ก็สอบถามกันมาได้นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีผ่านทางช่องแดงด้วยนะ เมื่อวานก็ไลฟ์ในต่อๆแล้วนะคะก็วันนี้ก็ลองไลฟ์ใน Facebook กับ ช่องแดงด้วยนะ นี่รถ สมบัติเขาจะเยอะมาก FC สมบัติเขาเยอะมาก ระวังรถถอยกันด้วยนะคะ นี่ลุ้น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  รถต่างคนต่างถอยก็เดี๋ยวก็ได้ปะ ระวังรถด้วยนะคะระวังรถถอยนะคะน่ากลัวเนาะ นี่ก็จะเป็นรถ ปากเซนะคะปากเซเที่ยว2 ทุ่ม เที่ยว1 ทุ่มออกไปแล้วรถเวียงจันทร์ทุ่มครึ่งก็ไปแล้วนะคะ เป็นรถไทยเสริมนะ ประตูนี้ก็เป็นประตูทางที่ เข้ามาขึ้นรถโดยสารนะคะ ที่เดินเดินอยู่นี่เฉพาะผู้โดยสารที่มีตั๋วนะถึงเดินเข้ามาได้นะคะ ผู้โดยสารที่ไม่มีตั๋วไม่สามารถเข้ามาได้นะ สวัสดีนะคะ ทักทายกันได้นะคะอันนี้เชียงใหม่ พ่อขลอยิ้มให้ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ทักทายกันมาได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่อ้อด้วยนะ ในคลิปช่องแดงก็กำลังตัดต่อรถ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะทำคลิปให้เยอะขึ้นแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็ยังเป็นรถใช้รถ รุ่นเก่าอยู่นะคะ ข้างในก็โอเคนะ แต่ว่าสีเขา ระวังรถกันด้วยนะคะ รถ2 ทุ่มเวียงจันทร์นะคะ เราก็มาดูรถ2 ทุ่มเวียงจันทร์เนาะเนี่ย เป็นรถต่างประเทศนะ รถวิ่งเร็วกันจังเลยอ่ะ นะ คือก็ถ้าผู้โดยสารก็เนี่ยผู้โดยสารเนาะ ถ้าเหม่อๆก็แย่เหมือนกันนะ รถมาส่งผู้โดยสารนะคะ รถมาจากต่างจังหวัดก็ส่งผู้โดยสารกันตรงนี้นะ รถออกก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะคะ ผู้โดยสารเดินมากันเยอะแยะเลย นะคะ หล่มสักจ้า หล่มสักเที่ยว2 ทุ่มตรงนะคะหล่มสักเที่ยว2 ทุ่มตรงนะ ผู้โดยสารที่รถร่วมเขาก็จะแบบ เยอะเนาะเพราะว่า มันมีทั้งหลายบริษัทแล้วก็ เพชรประเสริฐนะคะ จะจอดอยู่ที่ช่อง62นะ ใครที่เป็น FC รถเพชรประเสริฐนะคะ ออกแล้วจ้า เดินมาจากประตูก็เดินข้ามมาขึ้นรถได้เลยนะ ช่อง62นะคะ รถ รถนครชัยอยู่ช่วงช่อง105นะ103 104 105นะคะ แล้วก็รถสมบัติทัวร์เนี่ยก็จะอยู่ในช่องช่วง57 58 59 60นะคะ ใช่ค่ะที่เดินผ่านพี่อ้อไปนี่ก็คือออกจากประตูมานะคะ แล้วก็เดินไปชานชาลาสำหรับรถร่วมนะคะรถร่วมนี่เห็นไหมคะ โทษนะคะพี่อ้ออาจจะหมุนกล้องไวไปนิดนึงนะคะ เดินออกมา มีตั๋วทุกคนนะคะที่เดินมานะญาติไม่สามารถมาส่งได้นะคะ ญาติไม่สามารถมาส่งที่รถได้นะถ้าหากว่าเรารู้ที่จอดรถฝากกดติดตามพี่อ้อนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่อ้อนะก็เราก็จะรู้ว่ารถ เราจะเดินออกมาขึ้นรถยังไงนะคะ สุโขทัยวินทัวร์ช่วง50ใช่ค่ะสุโขทัยจะจอดนะเห็นปะ กำลังถอยนะคะ ช่วงนั้นจะเป็นนั่นนะ จะเป็นรถสุโขทัยนะคะรถคันเหลืองๆนิดนึงนะคะ นั่นแหละค่ะ อันนั้นจะเป็นรถอุตรดิตถ์เนาะ รถอุตรดิตถ์วินทัวร์เหมือนกันนะคะ ไปค่ะเราสามารถเห็นช่องจอดรถนะคะกดติดตามพี่อ้อสามารถเห็นช่องจอดรถเลยนะคะ อันนี้ของช่องแดงก็จะหันไปทางรถบขสนะคะ รถบขสก็จะจอดอยู่ตั้งแต่ ช่องที่1เลยนะคะช่องที่1ยาว ไม่ต้องเดินข้ามนะคะใครจะนั่งรถบขสไม่ต้องเดินข้ามปานะคะ ก็สามารถถามที่โต๊ะ ออกประตูตู้สแกนน่ะจะมีโต๊ะอยู่นะคะ ฟังเสียงพี่อ้อชัดไหมไม่รู้เพราะว่าไม่ได้เอาไมค์มานะคะ ก็เดินเข้ามาก็เลย ก็ไลฟ์ให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ รถ อันนี้รถ89 89 89ไป อ๋อวันนี้ไปนครพนมไปนครพนมทุ่มครึ่งแทนนะคะ รถนครพนมไปเปลี่ยนยาง ไม่ทันนะคะ สวัสดีค่ะรอบกี่ทุ่มรอบกี่ทุ่มหมายถึงรถอะไรคะ ได้รอบ3 ทุ่มอ๋อน้องไปรอบ3 ทุ่มเหรอคะวันนี้เหรอคะ ยังไม่ต้องเดินออกมานะถ้าใครอยู่ในหมอชิตแล้วนะคะยังไม่ต้องเดินออกมานะเรารอบ3 ทุ่มเราก็จะเดินออกมาสักประมาณ2 ทุ่มครึ่งนะคะ นั่งอยู่ในชานชาลามีแอร์นะข้างนอกมีแต่ควันรถนะคะ ข้างนอกมีแต่ควันรถนี่เลยนะเดี๋ยวเราจะเดินออกมาตรงนี้นะคะเดินออกมาแล้วก็เดินข้ามมาเลยนะคะ เดินข้ามมาถึงนี่ได้เลยนะคะ แต่โชคดีนะ อันนี้รถพัทยามาส่งผู้โดยสารนะคะ วันนี้รถต่อก็จะหายากแล้วเนาะ สวัสดีนะคะ ใครที่ยังอยู่นะคะ พี่จะไปไหน พี่ไม่ได้ไปไหนนะคะ พี่อยู่ที่หมอชิตค่ะ ฝากกดติดตามให้พี่อ้อด้วยนะคะ พี่อ้อทำงานที่หมอชิตนะคะ พี่อ้อมาไลฟ์ให้เพื่อนๆดูนะ ฝากกดติดตามให้พี่อ้อด้วยนะคะ ถ้าผู้โดยสารที่แบบ ยังไม่เคยมานะคะ ไม่ต้องกลัวนะตกรถอะถ้าติดตามพี่อ้อแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวตกรถเนาะ
รถเขมราฐจอดที่ช่องไหน
เขมราฐอยู่ฝั่งโน้น
เอานู่นบอก
อืม
เอาขอเป้าอ่ะ
ฮะ อ้าว เดี๋ยวขอหยุดไลฟ์แป๊บนึงนะคะ หนุ่มปากเซจะเดินไปไหน สุโขทัยวินทัวร์ใช่แล้วจ้าสุโขทัยวินทัวร์ นั่นแหละค่ะช่อง5253นั่นแหละ รถสายร้อยก็เป็นรถอุตรดิตถ์ของวินทัวร์เหมือนกัน นั่งรออยู่ข้างในแหละไม่ต้องออกมาหรอกเพราะว่าข้างนอกมันมีแต่ขี้ฝุ่นนะคะขี้ฝุ่นกับ ไอ้นี่ ทักทายค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ ทักทายด้วยกันนะคะ วุ่นวายนิดๆนะคะวุ่นวายนิดๆเนาะ ยังไม่เท่าไหร่นะคะไม่ใช่เทศกาลนะแต่ว่าก็คนเยอะเนาะส่งญาติกลับบ้านถ้าเป็นเทศกาลแถวนี้จะไม่มีทางเดินเลยนะคะ ถ้าเป็นเทศกาลแล้วแถวนี้จะไม่มีทางเดินเลย เราก็เสี่ยวเนาะระวังรถ เสี่ยวจริงๆนะเวลาเดินอะดูแบบ มองด้วยนะบางทีรถเขาก็ถอยหลังไม่ได้มองนะคะ มีสายเข้าพอดีว่าไลฟ์ในโทรศัพท์นะคะ มีสายเข้านะคะ สวัสดีนะคะ ใครที่เข้ามาดูใหม่แล้วนะคะ พี่อ้อก็อยู่ตรงทางข้ามพอดีเนาะ อยู่ตรงทางข้ามพอดีนะคะ รถสมบัติทัวร์เดินไปรอด้านหน้าเลยได้ค่ะ เราอยู่กันที่หมอชิตนะคะ วันนี้ก็คนเยอะมากนะคะ เยอะสำหรับวันปิดเทอมเนาะไม่ใช่เยอะสำหรับวันเทศกาลวันหยุดนะคะ เยอะสำหรับวันปิดเทอม วัน จะเปิดเทอมแล้วอ่ะ ก็คือเยอะนิดนึง หมอชิตมีที่อาบน้ำไหมมีค่ะ เป็นหยอดเหรียญนะคะ ทางทิศใต้เนาะก่อนถึงศูนย์อาหารจะเป็นห้องน้ำทางเลือกนะคะ จะเป็นห้องน้ำทางเลือก จะหยอดเหรียญน่ะต้องเตรียมเหรียญเข้าไป พี่ก็ยังไม่เคยเข้าไปเหมือนกัน ก็ว่าจะลอง เข้าไปรีวิวดูเหมือนกันนะ เขาบอกว่าบางคนบอกว่าหยอดไป50 บาทยังอาบไม่เสร็จเลยอะ่ะ แต่ถ้าหากว่า เราเดินไปด้านหลังอะค่ะ เราเดินไปด้านหลังอะก็พี่อ้อก็รับอาบน้ำอยู่นะคะ10 บาทนะ พี่อ้อทำห้องพักด้วยนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่า มาหมอชิตแล้วเราไปรถไม่ทันหรือว่าไม่มีตั๋วอะไรอย่างนี้เราก็ สามารถที่จะ มีห้องพักนะคะ มีห้องพักนะ มีห้องพักนะคะ ใครที่ต้องการห้องพักก็สามารถ คนเดินทางเยอะมากครับ เยอะเลยวุฒเพราะว่าเปิดเทอม อ๋อก็จะไปส่งลูกหลานกันเยอะเลยนะคะ ไม่อยาก เช่าโรงแรมประหยัด นั่งรอที่หมอชิตถึงสว่างได้ได้ค่ะ นั่งรอได้นะ แต่ว่า ก็ มันจะเผลอหลับก็มีมิตรเหมือนกันนะ เออพี่อ้อก็มีเรื่องจะเล่านะคะ ก็วันนั้นก็อยู่ในเหตุการณ์พอดีเนาะ ก็มีหมายจับ เขาเรียกอะไรล่ะ ไปแจ้งความเด็ก ไปแจ้งความนะคะสำหรับแบบ น่าจะเป็นเรื่องโทรศัพท์นะ แล้วบางทีน้องที่ทำงานอ่ะ น้องที่ทำงานนะคะเขาก็มีแบบมีภาพอะเนาะที่เขาอยู่ใน กล้องวงจรนะคะ จับได้แล้วก็แจ้งตำรวจมา แต่ไม่มีเจ้าทุกข์เราไม่สามารถจับเขาได้นะ สำหรับเพื่อนๆที่มานั่งอยู่ที่หมอชิตนะคะก็ระวัง กระเป๋า นั่งได้นะคะข้างในอะนั่งได้แต่ก็ระวังหน่อยละกันเพราะว่า สมมุติว่าเราไปแจ้งความเนี่ย แล้ว เราเห็นคนร้ายเพราะว่าเรามาดูกล้องวงจรปิดใช่ไหม ชาร์จแบตพี่อ้ออาจจะเล่าไม่ประติดประต่อนะชาร์จแบตไว้แล้วก็ทิ้ง เผลอแป๊บเดียว เขาลักไปเลย แล้วตอนนี้ก็ ไปแจ้งความแล้วก็เห็นภาพคนลักคนขโมยวันหลังก็เข้ามาอีกแล้วก็รปภ.กับพนักงานนะก็จับกันไว้นะ พอจับกันไว้แล้วอ่ะ พอจับกันไว้แล้วเรียกตำรวจมาตำรวจบอกว่าเราไม่ใช่เจ้าทุกข์เราไม่สามารถที่จะดำเนินคดีกับเขาได้แล้วพวกเราอ่ะไปไหนก็ไหนแล้วอ่ะ ก็ต้องปล่อยเขาไปอ่ะนะคะ ต้องปล่อยเขาไป เพราะว่า เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ปล่อยเขาไปอ่ะเราก็จะโดนข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวนี่คือกฎหมายประเทศไทยนะคะ เราก็งงๆเนาะ แต่ถ้าอันนี้คือพี่อ้อเล่าให้ฟังนะคือนั่งข้างในคือนั่งได้แต่ถ้าหากว่าจะเช่าห้องพักก็คือพี่อ้อก็ทำห้องพักอยู่ นะคะแต่ว่าไม่ได้มีหลายห้องหรอก ก็เป็นห้องพักแบบชั่วคราวสำหรับคนเดินทางอ่ะเนาะ ห้องแอร์ห้องพัดลมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ จ้าไม่หลับอะดีแล้วแต่คนเราอ่ะมันจะนั่งแบบ เผลอหลับอะมันก็ต้องมีมั่งเนาะแต่ว่านั่งได้ค่ะนั่งได้ทุกคนนั่งได้นะคะนั่งรออยู่ข้างในนั่งได้นะแต่เขาจะไล่สำหรับแบบ คนจรจัดอะเนาะที่มาใส่นอนวันแรกวันสองพอวันสองเนี่ยรปภ.เขาก็จะเดินตรวจแล้วนะคะถ้าเกิดหน้าเดิมคือเขาจะไม่ให้อยู่เลยนะ แต่ถ้าเป็น ห้องพัดลม350ค่ะแต่ถ้าโทรมาเองอ่ะพี่อ้อก็ลดให้เหลือแค่300บอกได้เลยว่าตามมาจากพี่อ้อเอง ว่าไงนักเลง นี่พอขอรอรูปหล่อแล้วนะคะแล้วไม่ได้ทำงานเหรอ ตั๋ว99ราคากี่บาทไปไหนคะ เราต้องรู้ด้วยอะว่าเราไปไหน6 โมงเช้ายังเคยแล้ว นั่งใกล้ตรงรปภอ่ะมันจะมีรปภที่ประตูใช่ไหม มันจะมีรปภประตูยืนประตูแล้วก็รปภที่ ตู้สแกนเนี่ยพอดึกๆน้องเขาก็ยังอยู่กันนะเพราะว่าเขาต้องยืนเฝ้าอย่าไปนั่งไกลรปภนะคะพี่ก็ นั่งดูหมอลำตั้งแต่3 ทุ่มถึง6 โมงเช้า มาเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะหมอลำอ่ะ โอ้คนเยอะเลยคนข้ามระวังรถกันด้วยนะคะรถเยอะนะ รู้สึกว่าเขาจะโทรตามกันแล้วนะ มีรถเสริมมาคันหนึ่งพี่อ้อก็มามัวไลฟ์สดอยู่ นะคะก็ใครที่เข้ามาดูแล้วอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์พี่อ้อด้วยนะคะจะเดินทางไปไหนเข้าไปดูในคลิปพี่อ้อได้เลยนะในช่องแดงนะคะเข้าไปดูในคลิป YouTube พี่อ้อได้เลยนะ อันนี้พี่อ้อก็มาลองไลฟ์สดดูนะคะเพราะว่าไม่ค่อยจะได้ไลฟ์เท่าไหร่นะ ไม่ค่อยมีเวลา เดี๋ยวจะจ้างน้องไลฟ์สดแล้วเนาะ ตัวต่างจังหวัดอีสาน ต่างจังหวัดอีสาน มีค่าอะไรเอ่ย ค่าอะไรคะบอกให้ชัดเจนหน่อยนะ ใครที่ต้องการสอบถามอะไรก็คือโทรมาหาพี่อ้อนะคะพี่อ้อไม่ค่อยได้อ่านแชทเลยนะ พี่อ้อไม่ค่อยได้อ่านแชทนะคะ อ้าว คุณป้าเข้ามาดูด้วย นะคะเดี๋ยวเราก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่อ้อหน่อยนะคะ เอ้ยทำไรเนี่ยเอ้ยดึกดึกดื่นดื่นทำไรเนี่ย อยู่ อ๋ออยู่ห้อง VIP
พี่อ้อเขาจะกลับบ้าน
อ๋อมาอยู่แทนก่อนแล้วมันจะกลับไปกับสามีเขา ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมนะคะ พี่อ้อถือนะไม่ได้เอาโทรศัพท์มานะคะเอ้ยไม่ได้เอาไม้ถือมานะคะ อันนี้เราก็ ไปแล้วค่ะ1197รถศรีสะเกษนะคะ อ้าววันนี้ไปอำนาจ นาจโพไซออกแล้วจ้า ไม่ใช่จ้าที่ว่าอ๋อนั่งดูหมอลำถึงเช้า อ๋อแถวอีสานอ๋อนึกว่านั่งดูในโทรศัพท์ คนเยอะเหนื่อยเลยดิ
คนเยอะครับคนเยอะวันนี้ ไม่ก็ตาย
<laughs> เวลามีปัญหาก็ถามน้องได้นะคะน้องรปภที่นี่ใจดีกันทุกคนนะ โอเคขอบคุณนะคะใครที่เข้ามานะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่อ้อด้วยนะคะ อย่าลืมมาเป็นเพื่อนกันนะคะพี่อ้ออยู่หมอชิดนะอย่าลืมมาเป็นเพื่อนกันนะคะเดินทางไปไหนรถตู้รถเมล์ รถทัวร์นะคะสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ไม่รู้พี่อ้อก็จะถามให้นะคะ
คนก็เยอะครับรถก็เยอะครับระวังผู้โดยสารชนโดนรถนะครับ
ระวัง <laughs> ระวังผู้โดยสารชนรถนะครับ เค เค รถทั้งฝั่งนู้นน่ะรถอะไรไม่รู้อ่ะ ใส่เสื้อสีขาว แล้วก็ใส่ดาวหนึ่ง ไม่ได้ใส่ไอ้นี่คนขับด้วยนะ น่าจะคนขับรถร่วมมาแหละ ไม่รู้ออกไปยัง ขอบคุณนะคะจะเข้าไปดูข้างในไหมอ่ะเดี๋ยวพี่อ้อกลับก่อนนะ ขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ แล้วไอ้รูปรอ